ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอัปเดตนะครับ ประจำสัปดาห์นี้กันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรเข้ามาใหม่นะครับ หลักๆเลยนะ <coughs> เริ่มมาแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะ กิจกรรมนะครับ เทพขุนเขานะครับกำลังจะเข้าแล้ว แต่ว่ากิจกรรมเทพขุนเขาเนี่ย จะเข้าวันที่ ยี่สิบสี่ ซึ่งก็คือพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเที่ยงนะครับ เดี๋ยวตอนอัปเดตเดี๋ยวเรา ค่อยดูกันว่ากิจกรรมมีอะไรนะฮะ อ่ะ อันนี้ขอข้ามไปก่อนแล้วกัน เพราะว่ายังไม่มาเนาะ ต่อไปนะครับ จะเป็นกิจกรรม จะเรียกว่ากิจกรรมไหม เป็น skin ใหม่ดีกว่า เรียกว่า skin ใหม่ ปีศาจหิวโหย เดี๋ยวดูหน่อยว่าเข้ามาทำไม
ねえ、
โอเค โอ้ย อื้อหือ
食べていい？
น่ารัก น่ารัก แน่
一口だけでいいから。
แน่ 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 น้องมี skin มาแบบนี้นี่แปลว่ามีอะไรหรือเปล่า มีลดราคาด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวค่อยมาจัดแล้วกันนะครับ อ่ะ ผ่านไปก่อนนะ ต่อไปนะครับ เป็นกิจกรรม เป็นกิจกรรมนะครับ ล่าเหรียญทอง กิจกรรมล่าเหรียญทองน่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่า น้องหนู อันนี้หรือเปล่า ล่าเหรียญทองนะครับ อ่ะ ได้ละหนึ่งอัน กิจกรรมนี้ของรางวัลใหญ่สุด ห้าดาวนะครับ ยัน สี่ดาว โห ได้ยันกี่ใบหนึ่ง ยันหกใบ ห้าดาวหนึ่งตัว สี่ดาวหนึ่งตัว ก็ดีนะ เพราะว่า หลักๆกิจกรรมนี้มาเพื่อเหมือนแจก แจกเหรียญทองพยายามทำให้ครบนะฮะ ทำให้ครบนะครับ อ่ะ อ่า เดี๋ยวแปล quest ให้ฟังดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ quest แรกนะครับก็คือเคลียร์เนนโซนนะครับ เนนโซนเดี๋ยวจะพาไปดูว่าคืออะไร ส่วนอีกอันนึงเหมือนจะได้รับมิตามะปะ มิตามะสิบห้า สิบห้า สิบห้าอันหรือเปล่า นะครับ ได้รับมิตามะสิบห้าอันนะครับ อันที่ สามนะครับก็คือ summon summon อันนี้ก็คือ summon ด้วย jade หรือว่า เอ อาร์ ก็ได้นะ หรือว่าจะ summon ด้วยด้วยยันก็ได้นะครับ ได้หมดเลย แต่ว่าไอไอบันไอยันสีเทาๆหรือว่ายันกันแตกเนี่ยไม่นับนะครับ น่าจะไม่นับนะฮะ ส่วนอันสุดท้ายนะครับ ก็คืออัปเกรดมิตามะให้ถึงเลเวลสิบห้านะครับหนึ่งครั้ง อัพไม่ถึงเลเวลสิบห้า หนึ่งครั้งก็จะได้ quest เรียบร้อยนะฮะ สามารถใช้เลเวลหนึ่งไปอัพให้ถึงเลเวลสิบห้าก็ได้นะ ได้เหมือนกันนะครับ อ่ะ กิจกรรมนี้ผ่านไปนะครับ ข้ามผ่านไป ต่อไปมีอะไรเข้ามาบ้าง ต่อไปนะครับ เสียงก็จะแบบ แหบๆนิดนึงนะฮะ อ่า เพิ่มคุณสมบัติ Onmyoji เอ้ย เดี๋ยวอันนี้ขอดูหน่อยว่ามันคืออะไร เขาบอกว่านะครับ เข้าไปที่หน้าสวนนะครับ แล้วก็ เอ่อ หน้านั้นมันอยู่ตรงไหนวะ อะไรอะ County เหรอ County อะไรอะ County Accessory แป๊บนึง <laughs> หาไม่เจอนะทุกคน อันนี้มันคืออะไรอะ ตรงอัปเดตน่าน่าจะเป็นไอ้ตุ๊กตาปะเดี๋ยวขอดูอันนี้ปะ อันนี้หรือเปล่า อืม หน้านี้ไม่ค่อยได้เข้ามาเลยนะครับ เออ น่าใช่อันนี้หรือเปล่า น่าจะไม่ใช่อันนี้นะ คิดว่า อ่ะเดี๋ยวผมขอขอหาคำตอบแป๊บหนึ่งทุกคน ไม่ค่อยไม่ค่อยชงค่อยชินกับหน้านี้เท่าไหร่นะครับ แล้วเข้าไปที่หน้า Future Page เดี๋ยวนะ หน้านี้หรือเปล่า Future Page ไม่มี เขาบอกว่าอยู่ที่หน้าสวนนะครับ หน้าสวนแล้วก็ หน้านี้ ไม่ใช่ หน้า หน้าไหนต่อ เดี๋ยวนะ เข้าไปที่หน้าสวนแล้วก็ อะไรอะ County มันอยู่ตรงไหนนะเนี่ย หาไม่เจอทุกคน <coughs> เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยว ผมขอไป หาข้อมูลก่อนแล้วกัน สอบถามก่อนแล้วกันนะครับ แล้วถ้ารู้เนี่ย จะมาคอมเมนต์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันเนาะสำหรับอันนี้ เดี๋ยวขอดูก่อนว่าอันนี้มันคืออะไร เขาบอกว่าตรง อ่า เพิ่มคุณสมบัติตรงนี้เนี่ย สามารถดูสวมใส่ถอดเครื่องประดับของ Onmyoji ได้ เอ้ย หรือว่าจะเป็นหน้า Onmyoji ตรงนี้ ใช่ไหม เครื่องประดับ Onmyoji ไม่น่าใช่ ไบโอ ไม่น่าใช่ เปลี่ยน อ่า ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ใหญ่ ไม่น่าได้ สวิตช์ อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่หน้านี้แหละนะครับ อ่า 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 เปลี่ยนเครื่องประดับ Onmyoji ได้ เฮ้ย น่าสนใจอะ หรือว่าจะเป็นตัว ตัวไอ้ตุ๊กตาหรือเปล่า เดี๋ยวนะ ขอดูหน่อย ตุ๊กตา อันนี้ปะ ใช่นี้ปะ ที่เปลี่ยนตุ๊กตานี้มันตัวละคร หรือว่าจะเป็นอันนี้ เอ๊ะ อ๋อ นี่เปลี่ยน มันเปลี่ยนในนี่เลยนะ อ๋อ อันนี้คือตุ๊กตุ๊กตาที่มันมาเฝ้า โอเค ผมเข้าใจแล้ว นั่นเนาะ น่ารักไม่เบา โอเค อันนี้ผมขออนุญาตข้ามไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ งง <laughs> ต่อไปนะครับ เป็นกิจกรรมอะไรอะ Memory Summon Update นะครับ จะเป็น โหมดอัญเชิญ อ๋อ โหมดอัญเชิญนะครับ เดี๋ยวขอดูหน่อย
この海に。
อัญเชิญม่วงเป็นยังไงนะ ขอ ขอดูซะหน่อยนะครับ อ๋อ มันจะเปลี่ยนตัวละครนะครับ ทุกๆสองสัปดาห์นะครับ ตัวละคร rate up ตัวละครตรงนี้เนี่ยจะ เปลี่ยนนะครับ ตอนนี้ rate ตอนนี้นี่ตัวที่น่าสนใจมีเยอะนะสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ย คางูยะ ฮาฮาคุโซสุ ใช่ปะฮาคุปะ ฮาคุใช่ไหมฮาคุคางูยะเนี่ยน่าสนใจนะครับเป็นตัวที่น่าสนใจ เอมุสุบิก็พอได้พี่ดุกก็โอเคนะครับแต่หลักๆก็จะเป็นฮาคุกับคางูยะที่ผู้เล่นใหม่ใช้แล้วค่อนข้างจะคุ้มค่อนข้างจะดีนะฮะอ่ะสำหรับใครที่อยากจะหาตัวละครก็มาตรงนี้ได้ แต่ตัวละครใหม่จะมาแล้วนะครับเก็บยันไว้ดีกว่าเนาะนะครับ <laughs> อันนี้ช่างมันก่อนนะครับผ่าน ผ่านเลยนะฮะ <coughs> อ่าต่อไปนะครับ อัปเดตรางวัลใน Duel Duel Reward เหรอเดี๋ยวขอดูก่อน Duel Reward คืออันไหน Duel อ่ามีแต่ Draft Duel Underworld อันนี้น่าเป็น Duel นี้ปะขอเข้าไปดูหน่อยนะครับ มันสามารถเข้าไปดูได้นะ อัปเดต tier ปะ ของเราอ๋อนี่ไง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 มีอันนี้เข้ามาใช่ปะอุ้ยมันอุ้ยมันคืออะไรอ่ะ มันคือ skill ของ Onmyoji ใช่ไหม ถ้าไม่ใช่ skill อ๋อนี่ไง skill จริงด้วยใช่ไหม เพิ่ม effect skill อุ้ยแปลว่าเราผมต้องได้ สามสิบดาว ใช่ปะ สามสิบดาวถึงจะได้ใช่ปะอุ้ยน่าสนใจอ่ะ น่าสนใจอ่ะโอ้ของของดีด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปดู Onmyoji หน่อยแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไง มุ้ย skin มัน มันสวยมากเลยทุกคน skill นะครับ มันมีให้ดูนะว่า ว่า skill พวก skill rare เงี้ย status skin เดี๋ยวนะ มันดูตรงไหนว่าผมผมลืมไปแล้วเนี่ย อืมว่าว่ามันมีมันมี skill แบบเปลี่ยน effect skill อะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยนะ แต่ผมจำไม่ได้ว่ามันดูตรงไหนเดี๋ยวขอดูในร้านค้าก่อนนะฮะ อ่าตรงนี้หรือเปล่า เออจำไม่ได้อ่ะ ที่มันจะเป็น effect skill สวยๆเลยอ่ะเออซึ่งผมจำไม่ได้เลยทุกคนขออภัยด้วยนะผมจำวิธีเปิดไม่ได้ไม่ได้เปิดมาดูนานแล้ว เซ็ง เออถ้าเกิดใครจำได้ก็ก็มาคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับเผื่อไว้มาเปิดดูเล่นนะครับคือมันจะเป็นแบบอย่างอย่าง skin Onmyoji ใช่ไหมแบบเนี้ย อ่ามันก็จะแบบเปลี่ยนเป็นสีทอง <coughs> เปลี่ยนมังกรเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมจำไม่ได้จริงๆนะครับเนี่ยไอ้มังกรอ่ะผม เออผมจำได้แต่ว่าอันอื่นๆเนี่ยผมไม่แน่ใจ ว่า skill เนี่ย เวลาดู effect skill อย่างงี้ป่ะ กดดูไม่ได้อะ มีแต่ใส่อย่างได้อย่างเดียว โอเคข้ามไปก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวไว้ค่อยมาหาดูนะครับแล้วก็นะครับอัปเดตต่อไปจะเป็น เพิ่มชิกิงามินะครับ ใน Draft Duel ก็คือตัวละครที่เข้ามาใหม่นะครับเป็นพวกซูซูฮิโกะ ยาโตะนะครับแล้วก็น้องนินจายามยามาอุซงินะครับ ก็คือได้เข้าไปสู่ใน Draft Duel เรียบร้อยนะครับเผื่อใครเจอก็อย่าลืมจัดอุ้ยน้องกบน้องกบน่าจะเก่งมากน่าจะ โอ พี นะเพราะว่า ซูซุยโกะอย่างเงี้ย น้องกบอย่างเงี้ยอุ้ยผมว่าน่าน่าจะเก่ง เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มัน skill มันดีอ่ะ เออ ถ้าอย่าง PVP อย่างเงี้ยเราก็โดนควบคุมง่ายใช่ปะแต่เกิดว่า skill แบบ auto เงี้ยผมว่าน้องกบ โอ พี น่าจะ โอ พี เดี๋ยวเราต้องลองดูกันนะครับ ยาโตะเนี้ยน่าจะน่าจะ nerf นะครับ ยาโตะน่าจะ nerf อยู่ ถ้าเกิดว่าเล่นในดามนะ มันน่าจะใส่ใส่ skill มั่วอะไรเงี้ย เออ แต่ว่าน้อง อ่าซูซุยโกะเนี่ยกับน้องนินจายามาอุซังิน่าจะเก่งคิดว่านะ แล้วก็จะมี rate up ปลาถั่วนะครับ ซึ่งก็คือตรงนี้ ไม่ใช่ตรงนี้ตรงหน้าเมืองตรงหน้าเมืองนะครับ rate up ใครอยากหาตัวละครใดๆ อะไรยังไงก็ตามนะครับ ก็อย่าลืมมาปาถั่วตรงนี้ได้นะครับห้าครั้งเห็นปะ Change up ขออภัยนะครับ อืม Change up นะครับห้าครั้งแปลว่าปาถั่วห้าครั้งเนี่ยห้าครั้งแรกเนี่ย จะเพิ่ม rate up นะครับ ใครอยากได้ตัวละครอะไรก็จัดเลยนะครับปาทุกๆวันไปเลยนะครับ ต่อไปจะเป็นการปรับปรุงเล็กน้อย ปรับปรุงแสง โครงสร้าง แล้วก็อะไร skin ร่างของเอสชิกิงมีอิบารากิ เฮ้ย เมอะไรอะเมเปิล เมมโมเรียสเมมโมรี่ วินเทอร์แบมบู เฮ้ยเดี๋ยวนะ อิบารากิ เมเปิล skin เหรอ นึกว่าผมนึกว่าเป็นเป็นชูเทนนะ มันมีชูเทนร่างธรรมดาปะเห็นได้ข่าวมาว่าจะปรับจะปรับร่างชูเทนธรรมดาใช่ไหมขอขอดูก่อนแล้วกันนะครับ
俺様の名を知らぬ者など。
มันมีหรือเปล่า
俺様の名を知らぬ者など。
ก็เหมือนเดิมนี่ ไม่มีอะไรปรับ <laughs> คาดหวังเยอะไปหน่อยนะครับ ต่อไปนะครับ การปรับปรุงร้านค้าสารตุ๊กตากระดาษ อ่ะ อันนี้ขอผ่านก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้อะไรมาก แต่จะอธิบายคร่าวๆ ปรับปรุงรูปแบบการแสดงแถบชื่อ อ๋อ เป็นพวกแบบอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ ปรับปรุงโมเดลสำหรับ เอส อาร์ ยูเมกุยนะครับ ก่อนและหลังวิวัฒนาการ อ๋อ ปรับ skin โมเดล skin อะไรอะ Dark Blue รุ่นพิเศษของ เอส เอส อาร์ ชิกิมิโอโรจิ Dark Blue น่าจะเป็นอันล่าสุดนะครับ ขอดูหน่อยละกัน อันนี้ปะ
巫女たちの歌声が聞こえるか。
อันนี้คือปรับแล้วเหรอ เฮ้ย หรือว่าจะเป็นปรับอันนี้ การแสดงผลปะ มันมีอะไรเปลี่ยนนะ ผมจำแบบเก่าไม่ได้ หรือว่าเป็นตรงงูปะ ตรงหัวงูอะไรอย่างงี้ปะ ที่เปลี่ยนไป อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ คุณสมบัติดูตัวอย่าง อ่า ล่อเฟรมได้ทันทีรึบๆอันนี้ข้ามก่อน ลดสถานะของตัวอาชิกิงามิ คาราสุ เทงงู ใน Dark Duel และ Underworld ลดสถานะ สถานะคืออะไรอ่ะ พี่คาราสุนี่โดน nerf ป่ะหรอ ใน Dark Duel แล้วก็ Underworld แปลว่ามันแรงเกินไป ปรับปรุงความเร็วในการเล่นแอนิเมชัน อะไรอ่ะ
巫女たちの歌声が聞こえるか。
ดารุมะ อ๋อ ในหน้าคำนวณรางวัล โอเค เพิ่มเมนูชิกิงามิในหน้า Preset Duel Line Up นะครับ อ่ะหลักๆก็ก็มีอยู่ประมาณแค่นี้แหละทุกคนไม่มีอะไรมากนะครับ อันนี้คือการปรับปรุงทั้งหมดของสัปดาห์นี้นะครับ ซึ่งกิจกรรมหลักๆเนี่ยจะเป็นกิจกรรมเทพขุนเขาซึ่งจะมาพรุ่งนี้นะครับ รอติดตามกันได้เลย นะครับ หมายความว่าตัวละครใหม่ใกล้จะเข้ามาแล้วอีกประมาณไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะครับ น่าจะอาทิตย์หน้าก็น่าจะเตรียมตัวเข้าแล้วแหละนะครับ อาทิตย์หน้าอีกอาทิตย์หนึ่ง น่าจะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า เป็น raid เตรียมความพร้อมอะไรเงี้ย
桜の花が
เตรียมความพร้อมเสร็จปุ๊บก็มาเลยอะไรเงี้ย
少し違って見えるな。
น่าจะเป็นต้น ต้นเดือนนะครับ ต้นเดือนผมว่าน่าจะได้เล่น แน่นอนนะครับ อ่ะ บ๊ายบายกัน เลยดีกว่านะครับ ขอตัวไปแล้วนะครับ อย่าลืมมีอะไรก็มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปแล้ว บ๊ายบายทุกคน สวัสดีครับ